น้องนี่ค่อนข้างจะโอ้โอ้โอ้ดูความดุร้ายออกมาสิอุ้ย
อืม
อ้าวอ้าวอ้าว คือเมื่อวานนี้ทุกคนผมไปเดินตลาดนัดมา ซึ่งเดินไปเดินมา ผมไปเจอปลาชะโดเฉย โอ้ my god ไม่น่าเชื่อว่าผมจะทำอีก <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเคยเลี้ยงปลาชะโดมาประมาณ 3-4 ตัว 5 ตัวได้นะ ก็คือไม่รอดหมดเลย แต่ว่าวันนี้คือเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นใหม่นะครับ ในการเลี้ยงชะโดในวันนี้อ่ะผมจะจริงจังแล้วนะก็คือว่าผมได้ทำการจัดมาทีแรกเนี่ยผมจะจัดมา2ตัวใช่ไหมแม่ค้าก็เลยบอกเอ้ย3ตัวไปเลย3ตัว งั้นได้แล้วเพราะว่า3ตัวเนี่ยแม่ค้าลดให้นะก็เลยจัดมาเลย แต่ว่าผมไม่ได้ถามนะว่ามันเป็นชะโดแบบว่าธรรมชาติหรือว่าเป็นชะโดจากฟาร์มนะทุกคนผมพลาดตรงนี้แหละนะเพราะว่าถ้าเป็นปลาชะโดจากฟาร์มเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงนะทุกคนนะเพราะว่าเขาได้ทำการเพาะอะไรบาบาบานะครับในขั้นตอนนั้นแต่ว่าถ้าเป็นปลาชะโดที่เกี่ยวกับแบบไปตักมาเป็นลูกคอกจากธรรมชาติอะไรแบบนี้นะทุกคนมัน ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเพราะว่าน้องเนี่ยจะอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็มันไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะแตกต่างจากปลาฟาร์มนะครับทุกคนนะอะไร อันนี้ก็ปลาฟาร์มนะครับนี่ปลาบ๊อบบี้นะ
ปลาขุน
ปลาขนนะ มามีน้อยอะมามีน้อยเนาะ โอเคแล้วในวันนี้นะทุกคนนะผมก็เตรียมอ่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็คือเดี๋ยวแช่น้องไว้แล้วนะเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงและก็ตัวเท่าไหร่แล้วนะทุกคนมาดูกันโอเคแล้วนี่คืออ่างที่ผมจะเลี้ยงปลาชะโดในวันนี้นะครับก็คืออ่างข้างหลังนี่ไม่ใช่นะทุกคนอันนี้ไม่ใช่อ่างชะโดนะเพราะว่ามันใหญ่เกินไปแล้วก็การที่จะเลี้ยงปลาชะโดเนี่ย เราจะต้องปิดให้มิดชิดนะครับไม่เช่นนั้นแล้วมันจะกระโดดออกได้นะครับเหมือนปลากั้งนะครับทุกคนนะก็นี่นะครับ สถานที่ก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่อ๋อ ติดป่าหญ้าด้วยดูดิ นี่เป็นธรรมชาติดีมากเลยทุกคนโหรกรกโคตรรกเลย <laughs> แล้วก็ยังไม่ได้ถากไม่ได้ตัดออกแล้วเพราะว่าไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่มาเดี๋ยวมาดูกันว่าอ่างชะโดของผมเป็นยังไงนะทุกคนนะนี่จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นถังนะทุกคนนะ นี่ เป็นถังที่เป็นถังน้ำแข็งนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็เป็นถังที่เอาไว้แช่พวกแช่ปลา แช่ไก่อะไรพวกนี้ทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือเอามาเลี้ยงปลาแหละเพราะว่ามันรั่วแล้วนี่นะครับฝานี่คือผมเอามาปิดไว้เฉยนะครับเพราะว่ากันไม่ให้แดด ส่องน้องนะทุกคนนะเพราะว่ามันแดดเมืองไทยเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะทุกคนการกระโดดเข้าบ่อได้นะครับทุกคนนะถ้าทำเราไม่กันนี่โอไม่ได้นะทุกคนคิดสภาพถ้าปลาพวกตัวใหญ่ๆเนี่ยกระโดดลงอ่างนี่นะโอ้โหบอกเลยว่าไม่รอดอ่ะเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะบอกก็คือในอ่างนี้นะทุกคนผมไม่ได้เลี้ยงพวกปลาแบบโหดๆนะในนี้ก็จะมีแบบปลาน่ารักน่ารักนะครับอย่างเช่นแบบแมวปลาแมวอะไรแบบนี้นะทุกคน
อืม ปลาบอลลูนจริงด้วย ดูดิ
ว่ะ
มันกำลังโต
อุ้ย
เนี่ย ท้องเป็นป่องๆด้วย
ว่ะ เฮ้ยปลาบอลลูนออกลูกว่ะทุกคนตั้งตัวหนึ่งเนี่ยส่วนในนี้ก็จะเป็นปลาน่ารักน่ารักจำพวกแบบว่าปลาหางนกยุงแล้วก็ปลาบอลลูนนะครับทุกคนนะ ส่วนปลาสอดเนี่ยผมจะเลี้ยงในบ่อนี้นะครับทุกคนเป็นบ่อแยกนะครับเพราะว่าน้องนี่ค่อนข้างจะซุกซนนิดนึงนะครับนี่ก็ในนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ เป็นอ่างๆใหญ่ๆแบบนี้ทุกคนว่ามันเยอะไหม
ยังไม่เยอะนะ
ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ
รู้สึกเหมือนมันตายไปด้วยอะ
ใช่
ขนมัน
เนี่ยขนมันลงด้วยแหละมันก็เลยแบบน็อกๆนิดนึง แต่ว่าก็โอ้โหอ่างใหญ่ขนาดนี้แต่หอยนี่บอกเลยว่าโอ้โหแพร่พันธุ์โคตรเร็วนะทุกคนดูดิ ดูข้างอ่างสิโอ้โหเต็มไปหมดนะครับและผมก็ไปตักไอ้นี่มานะครับทุกคนเป็นไรแดงเอ้ยไม่ใช่ไรแดงแหนแดง อันนี้คือตักให้น้องๆที่เขาเอาไปทำงานวิจัยกันตั้งถุงหนึ่งนะครับโคตรเยอะแล้วก็ผมเอาไปทำปุ๋ยด้วย <laughs> โคตรดี โอเคมาทุกคนเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับทุกคนนะ นี่ก็คือเป็นอ่างที่ผมจะเลี้ยงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในมันมีอะไรบ้างนะชวบเปิดออกมานะทุกคน นี่ด้านในก็จะมีอะไรฮะ นี่มีบ่อกองนะทุกคนนี่มีถังกองนะ
มันรวมกันได้เหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากถือเลยถ้าถามว่ามันจะรวมกันได้ไหมไอ้พวกที่แบบว่าปลาโหดๆนะก็คือรวมได้นะทุกคนนะ แต่ว่าก็ต้องมีแต่แล้วเพราะว่าปลาที่เราจะเอามาเลี้ยงรวมกันเนี่ยมันจะต้องขนาดเท่ากันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาปลาชะโด เดี๋ยวนะ คนหมอยแมว เอายัง
ไม่เห็น
เพราะว่าปลาชะโดเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไซส์เบิ่มๆมาใส่กับ ปลาปลาดุกเผือกไซส์เท่านี้นะขาดครึ่งนะ <laughs> ไม่ได้นะทุกคนนะ ก็ถ้าเอาไซส์ small กับไซส์ big big มารวมกันนี่ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าน้องเนี่ยไซส์เดียวกันอันนี้อยู่ได้นะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าในบ่อนี้มีอะไรบ้างนะทุกคนนะคร่าวๆก็คือมีนี่ทุกคน อาจจะมองไม่เห็นนิดนึงเดี๋ยวปิดกล้องก่อน นี่นะทุกคนจะสังเกตได้ว่ามีน้อง ปลาดุก นี่ปลาดุกเผือกนะเอ้ยตอดมือ โอ้น้องค่อนข้างจะดุร้ายเพราะว่าน้องยังไม่ได้กินข้าว นี่มีปลาดุกเผือกนะทุกคนมีปลาดุกเผือกปลาดุกเผือกแล้วก็จะมีปลาหมอนะทุกคนเป็นปลาหมอนานะนี่เห็นไหมนี่ ค่อนข้างจะคุ้นคนนะเพราะว่าน้องนี่อยู่กับเรามานานเหมือนกัน แล้วก็จะมีพวก ซักเกอร์เผือกแล้วก็ปลาบูนะปลาบูก็อยู่ในนี้แหละนี่แล้วก็จะมีปลากระดีด้วยนะฮะแล้วก็จะมีปลาอะไรนะปลาสลิดนะปลาสลิด2ตัวนะทุกคนนะตอนนี้คือน้องน่าจะมุดอยู่ข้างในนะทุกคนนะนี่ อยู่ข้างในเลยอาจจะมองไม่เห็นหรอก มองไม่เห็นแล้วก็จะมีหอยใหญ่ตรงนี้ด้วย นี่ซึ่งไม่รู้ว่ามันตุยหรือเปล่าปลาทั้งหมดนี้ก็สามารถกินอาหารเม็ดได้นะครับนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปลาชะโดกันเลยนะทุกคนนี่โอ้โห น้องปลาชะโดของเรานะทุกคนนะ3ตัวแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับทุกคนใส่ถุงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับถ้าไม่แข็งแรงเนี่ยก็คือตุยเย่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะอันนี้ก็คือนี่ยังรอดนะทุกคนน่ารักไหม เป็น ผึ้งคอก ตัวเล็กๆเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะเอามาวัดไซส์ดูนะครับว่าน้องนี่กี่นิ้วแล้วนะกี่เซนนะครับจากวันนี้เป็นวันแรกนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะแกะถุงเลยนะครับอันนี้ก็คือแม่ค้าก็คือใส่มา2ซ้อนเลย
ก็ถึงแม่กินด้วย
เหรอ
อืม
กลิ่นหอม <laughs> กลิ่นหอมยั่วใจ อย่าโดดนะขอแค่ตัวเดียวพอนะครับเราไม่สามารถ โอ้ เราไม่สามารถวัดทั้งหมดได้เพราะว่าน้องนี่ค่อนข้างจะโอ้โอ้โอ้ดูความดุร้ายออกมาสิอุ้ย
ลื่นไหม
เฮ้ยอันนี้ตัวเล็กสุดสมอลสุดเลยเนี่ย ลื่นลื่นลื่น กลัวน้องช้ำกลัวน้องช้ำอยู่นะเอ้ยนี่ตัวเล็กสุดทุกคน นี่กลัวน้องจะ
ลูกข้างนอกก็วิ่งลิ้นทำ
ช้ำอยู่นะ ไปปล่อยเลย ไม่ เฮ้ยดูดิตัวเท่าปลาหมอเลยเว้ย เฮ้ยโดนปลาหมอกัดไหมเนี่ย โอเค นี่นะอันนั้นเป็นตัวเล็กสุด นะ ดูตัวต่อไปครับอันนี้เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ยอู้ พยายามจะไม่ให้น้อง ดิ้นมากนะครับ โอ้ โหดูดิอันนี้ไซส์เท่ากันเลยนะ ก็คือพวกนี้เนี่ยเราแช่น้ำไว้แล้วนะครับปรับสภาพเรียบร้อยนี่ตัวนี้ตัวเท่าเอ้ยมีตัวใหญ่กว่านี่
มันตัวเท่าๆกันเลยนะมองงี้ก็ตัวเล็กอยู่เนาะ
ฝั่งนี้ใหญ่กว่าเขียวๆนะ แต่ก็เท่ากันนั่นแหละเนาะ
อืมเท่าๆกันเท่าไหร่
ดูดิ ฮะ
วัดยัง
ยังเดี๋ยววัดตัวเดียวพอ โอ้ดูดิ ดูแถบดิทุกคนยังเป็นป๊อกอยู่เลย นี่ แถบโคตรสวยนะ ไป ไหนดู โอเคมาเดี๋ยวเราจะวัดอย่างรวดเร็ว อ้าวอ้าวอ้าว ไปเดี๋ยวตุยไป ลูกบอไปซะ ก็จะโลเนี่ยไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็ได้นะเพราะว่าก็เหมือนปลาช่อนนะ นี่ผมวัดประมาณนี้ ก็ได้ประมาณ5นิ้ว13เซนนะทุกคนนี่13เซนนะครับวัดจาก ปากปลายหางโอ้ดูดิ มันอยู่เป็นฝูงเลยอยู่ด้วยกันได้นะน่ะดูดิ
รอดูก่อน
รอดูก่อน
มันมีตัวใหญ่กว่าอยู่นะ มันมีตัวใหญ่กว่าอยู่ปลาบงปลาบูเนี่ยก็รอดูว่ามันจะกัดไหม
อุ้ยปลาบูไม่น่ากัดหรอก เพราะว่าแต่ตัวเลยโอ้โหจำตัวนั้นได้ไหม
อืม
แม่ปลาบูยักษ์อะที่ผมเคยเลี้ยงอะทุกคน
แม่ปลาบู
ใช่ประมาณ13เซนนะทุกคนนะ โอ้ อันนี้ก็คือ13เซนก็คือ EP แรกนะครับวันแรกของเรานะเสียบออกซิเจนให้เรียบร้อยนะครับ น้องอยู่ในนั้นนะแบบ ชิวๆนะ นี่
เราก็ต้องรอดูไง มันจะกัดกันไหม
ไม่กัดหรอกมั้งเพราะตัวเล็กๆ small small
เพิ่งปล่อยลงก็รอดูก่อนสิ
ต้องรอดู <laughs> วันต่อมาแบบปลาดุกขาดครึ่งอันนี้ก็ไม่ไหวนะ อันนี้เป็นกองธรรมชาติแบบธรรมดาธรรมดา คือเราใส่อวนแล้วก็ เป็นผ้าเขียวนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะสั่งพวกปะการังอะไรมาใส่อยู่ นะ
ปะการังเลยเหรอ
ใช่เป็นกองนะ เป็นไส้กองอ่ะ สั่งแค่ไส้กองมา100 กว่าบาทถูกๆเอง นี่แล้วก็อันนี้ผมจะไม่ได้มาใช้แบบนี้นะทุกคน ก็คือว่าเดี๋ยวฝานี่ผมจะเอาออกเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อพวกตะแกรง มาปิดแทนนะครับปิดให้มันหนาแน่นแล้วก็ ทำแบบว่ากั้นนะครับกั้นเป็นแนวยาวแบบนี้ เพื่อที่เราจะได้ ฝั่งนี้ก็คือเป็นตะแกรงเพื่อที่เราจะได้เห็นอย่างชัดเจนนะทุกคน แต่ถ้าว่าเจาะรูก็ น่าจะเฟี้ยวอีกอย่างหนึ่งนะ เจาะรูแล้วก็ใส่เป็นแบบกระจกอะไรแบบเนี้ยอะคริลิก ที่ แต่ว่าก็ มันก็ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะในการเจาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนมานี้เราก็ต้องปิดให้มันมิดชิดนะครับ ก็สำหรับอาหารของน้องนะครับทุกคนนะ เริ่มต้นเนี่ยผมก็จะให้เป็นกุ้งฝอยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใน EP ที่2นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ